พูดถึงผลประโยชน์ก่อนดีกว่า พี่ๆน้องๆเคยไหมเคยที่แบบเห็นทีมอื่น เห็นสายงานอื่น เห็นผู้นำคนอื่น หรือเห็นอย่างผมอย่างเงี้ยทำงานเยอะมากเลย แล้วก็ยอดเยอะมากเลย มีคนสมัครเข้ามาในองค์กรเยอะมากเลย มันเก่ง เอ้ยคนนั้นก็เก่งคนนี้ก็เก่งคนโน้นก็เก่งใน Indeem เนี่ยรวมคนเก่งไว้บานเลยครับเคยไหมครับที่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจทำไมเราถึงไม่ได้ผลประโยชน์จากฝีมือของเขาบ้าง บางครั้งก็รู้สึกนะอูทีมนั้นเติบโตมากเลยอะโพสต์ Facebook กันตุ้มตั้มตุ้มตั้มโอ้ยคนสมัครกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มแชร์สลิปให้ดูกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มทำไมทีมเราถึงค่อนข้างจะเงียบนิดนึงทำไมตอนนี้มันยังติดติดขัดขัดน่นนี่นั่นนี่ไม่เป็นไรผลประโยชน์ของ Star มันยอดเยี่ยมอย่างนี้ครับผมจะมาขออนุญาตเล่าให้ฟังพี่ๆคนเก่าที่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง Star มาก่อนหน้านี้ไปกับผมค่อยๆไปล้างเหล่านั้นทิ้งเอาเรื่องเหล่านั้นวางไว้ก่อนไปกับผมทีละขั้นตำแหน่งนี้นะครับจะทำให้ตัวพี่ๆน้องๆเองเนี่ยสามารถได้รับส่วนแบ่งจากฝีมือคนเก่งเหล่านั้นทั่วโลกทางสวีเดนครับเติบโตยิ่งใหญ่ยอดขายเป็นร้อยล้านเราอยู่เมืองไทยอยากได้ส่วนแบ่งยอดขายนั้นบ้างทำยังไงดีไม่ยากอีกต่อไปแล้วครับเพียงพี่เป็นตำแหน่ง Star ให้ได้เพียงว่าตัวพี่เองเป็นตำแหน่ง Star ให้ได้ครับและพี่จะได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายผลิตภัณฑ์ชุดสมัครทั่วโลก 3% ครับฟังดีๆเลยนะอีกทีนึงนะถ้าเกิดพี่คนใหม่พี่ๆน้องๆคนใหม่ที่เพิ่งสมัครเข้ามาเนี่ยนะได้เป็นตำแหน่ง Star ตัวเองจะได้รับส่วนแบ่ง all sale ยอดขายผลิตภัณฑ์ชุดสมัครของ Indeem เนี่ยทั่วโลก 3% เอามาแบ่งให้กับเราเอามาแบ่งให้กับคนที่เป็น Star ต้องเป็นตำแหน่ง Star ให้ได้เพราะ 3% นี้ไม่ว่าจะเป็นสวีเดนไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนตินาไม่ว่าจะเป็นทางเขมรทางลาวในประเทศไทยเองที่ไหนอีกอะออสเตรเลียโอ้ทั่วโลกครับ60กว่าประเทศทั่วโลกที่มียอดขายเกิดขึ้นยอดขายจากผลิตภัณฑ์ชุดสมัครนะฮะเราได้รับส่วนแบ่งด้วย 3% ทีมพี่ต้องเก่งนะตัวเองต้องขยายงานเยอะแค่ไหนถึงจะได้เป็น Star อย่างนี้ครับเงื่อนไขการเป็น Star ง่ายๆแบบนี้ฮะฟังดีๆฟังชัดๆมันไม่ใช่เรื่องของคนเก่าครับ <laughs> บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนเก่าคนเก่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหารรายได้ตรงนั้นกับเขาเพราะมันเป็นรายได้สำหรับรุ่นน้องสมัครเพิ่มรหัสใหม่ได้ไหมคะอ่ะก็ไปวางแผนกันเอานะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นรหัสเก่าแล้วนะครับมันเราถือว่าเป็นรุ่นพี่ไงรุ่นพี่เนี่ยเสียสละให้กับรุ่นน้องรุ่นน้องคือคนที่เพิ่งสมัครเข้ามาใหม่ไม่ว่าตัวเองจะไปสมัครรหัสใหม่หรืออะไรยังไงก็ไปวางแผนกันเอานะผมไม่รู้นะถือว่าเรามอบให้เป็นพิเศษนะครับวิธีการคือคนใหม่ครับที่เพิ่งสมัครเข้ามาครับตัวเองครับจะมีเวลา 31 วัน รวมวันที่ตัวเองสมัครด้วย วันนี้วันที่ 16 ตัวเองก็จะไปมี 31 วันนับถอยหลังไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 16 เดือนหน้า ภายในระยะเวลา 31 วันนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาใน Indeem ด้วยไซส์ธุรกิจไหนก็ตาม จะเป็น S จะเป็น L ไม่สน คุณถือว่าเป็นคนใหม่ของที่นี่ คุณถือว่าเป็นรุ่นน้องของที่นี่ คุณถือว่าเป็นรุ่นน้องของที่นี่ คุณได้สิทธิ์นั้นฮะ คือคุณมีการแนะนำตรง 1 รหัส 1 รหัสเท่านั้นครับ เพียงคุณแนะนำตรง 1 รหัสให้ได้ ไซส์ไหนก็ได้ใน 31 วัน แค่นี้ครับ คุณได้เป็น star ทันทีง่ายๆอย่างนี้เลย นี่คือเงื่อนไขของรุ่นพี่ที่มอบให้กับรุ่นน้อง แล้วมันจะได้เยอะได้น้อยอะคุณยศ มันอยู่กับ 2 ส่วนครับพี่ๆน้องๆ ส่วนที่ 1 ครับ ยอดขายในเดือนนั้นเป็นไซส์ไหนเยอะเอ้ยคิดดีๆตามผมนะ ถ้าเป็นไซส์ S เยอะสมมติเราสมัครเข้ามาเดือนนั้น Indeem เติบโต 1,000 คน มี 1,000 คนครับ 1,000 คนมาเป็นไซส์ S หมดเลย ก็จะมีตัวเลขออกมาใช่ไหมสมมติ 300 ล้านบาทสมมตินะ 300 ล้านบาทยักออกมา 3% เอามาหารให้กับคนที่เป็น star ในเดือนนั้นเท่ากัน คนละเท่าๆกัน แต่ถ้าเกิด Indeem เติบโตในเดือนนั้น 1,000 คนเท่าเดิม แต่เป็นไซส์ L หมดเลยล่ะ เป็นไซส์ L หมดเลยอ่ะ มันไม่ใช่ 300 ล้านนะ มันกลายเป็น 2,000 ล้านนะครับ 2,000 ล้านเอามาหารให้กับคนที่เป็น star ในเดือนนั้นทุกคนเท่าๆกันครับ ได้ครั้งเดียว ได้ครั้งเดียว ได้เดือนเดียว มีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ ในชีวิตนักธุรกิจใหม่ของ Indeem ยังได้อีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่า privilege ครับ เราเรียกว่าสิทธิพิเศษส่วนลดในร้านค้าที่ผู้บริหารของเราเนี่ยไปดิวเอามาให้ ใครก็ตามนะครับที่เป็น star เรียบร้อยแล้ว เดือนนั้นได้รับส่วนแบ่ง all sale 3% เรียบร้อยแล้ว ยังได้อีกหนึ่งสิทธิ์ครับ เราเรียกว่าสิทธิ์ privilege สิทธิ์นี้เนี่ยคุณจะสามารถนำไปใช้กับร้านค้าหรือบริการต่างๆที่ผู้บริหารไปหามาให้ เช่น ตอนนี้ครับมี 2 เจ้านะครับ เปิดตัวมามี 2 เจ้าแล้วนะครับ มีอาหารสัตว์ อาหารเสริมสัตว์เลี้ยง น้องแมวน้องหมาของเรานะครับ ไม่ต้องไปซื้อราคาเต็มที่อื่น หากคุณเป็น star แล้ว มีน้องๆนะฮะ เป็นสุนัขเป็นน้องแมวนะครับ สามารถที่จะติดต่อได้รับส่วนลดพิเศษจากอาหารเสริมและอาหารของสัตว์เลี้ยง ผมยังไม่แน่ใจว่าตอนนี้ออกมากี่เปอร์เซ็นต์ แต่แน่ๆ ตัวเองได้ซื้อถูกกว่าชาวบ้านเขาทั่วประเทศ มีอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งลืมชื่อแล้วด้วยฮะ อะไรเพชรๆสักอย่างเนี่ยแหละรอดู ad โฆษณาที่จะเป็นโลโก้ Indeem จับมือกับแบรนด์ต่างๆนะครับ อย่างที่ 2 ครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ใกล้กับออฟฟิศนะครับ เป็นร้านเสริมสวยร้านกาแฟ ร้านทำคิ้วทำเล็บนะฮะมืออาชีพเลย ที่ใครไปออฟฟิศปั๊บติดต่อรับสิทธิ์นี้ได้ อยากจะเสริมสวยก่อนเข้างาน อยากจะก่อนเข้าประชุม OPP ที่ออฟฟิศนะครับ ติดต่อได้เลย มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยเช่นกันสำหรับสตาร์เท่านั้น ยังไม่พอครับ คิดว่าหมดแล้วเหรอ ยังครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดิวมีหลาย ๆ อย่างครับ ที่ผู้บริหารเราได้มีการรู้จักอย่าลืมนะครับ ว่าผู้บริหารของเราเป็นใครนะครับ อายุน้อยร้อยล้านนะครับ เคยสัมภาษณ์กิจการไหนมาบ้างนะฮะ แล้วหากว่ามีการไปดิวมาคิดว่าเราจะได้รับสิทธิ์แบบไหนมาบ้างนะครับ ก็จะมีการทยอยประกาศออกมาครับ ในอนาคตอันใกล้อาจจะมีร้านปิ้งย่างที่ทุกคนรู้จักดีที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ อาจจะเป็นร้านหนังสือที่ทุกคนรู้จักดี อาจจะมีโรงหนังที่ทุกคนรู้จักดี อาจจะมีต่างๆ นานาที่ทุกคนรู้จักดีนะครับ จะมาประกาศจับมือกับอินดีมอบส่วนลด privilege นี้ให้กับสตาร์เท่านั้น และส่วนลด privilege นี้จะไม่ได้ให้เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น เพราะส่วนลด privilege นี้จะได้ตลอดไป